อืมกูจะเป็น Buca แบบไหนดีวะ คิดไม่ออกเลยนี่ อืม
จืด
เบี้ยไอ้ใครก็ต้องคิดได้อยู่เพราะว่าต้องเป็นตัวของตัวเอง นี่แค่คิวบุกแบบคิดไม่ออกเลย กินดีป่าวะ งำ อืมคิดออกแล้วเป็นแรปเปอร์ดีกว่าหล่อเท่มีสไตล์ นี่แหละ ขวัญใจสาว
I stand the fire by passion ไปแพ้ไปเดิมพันก็ทันที่มันจะสุดนั้นมันจะหยุดนั้นเติมมันไปทางที่มีคนบอกเขาทำให้ตายมันก็ไม่ได้ดิแต่ พอที่มองในค่ามันทางตัน
Sean on the beat.
หรือว่า เป็นดาว TikTok ดีกว่า เต้นโชว์แหมมเลย เอางี้โชว์สเต็ปการตัดต่อดีกว่า
ชู ปื๊ดโดด เต้น
เอาแบบโกโก้โชว์สาวเอาให้กรี๊ดลั่นบ้านไปเลย
ดิดนิ้วปุ๊บใจขึ้น
หรือว่าเป็นนักแสดงดี เฮ้ย ปุ้มบัว อย่าไปเลย
ผีใหญ่มาก หนูไม่ไหว หนูกลัว
คัด อันเดียวครับ อุ้ย นี่ครับตัวตนที่แท้จริงของผม ทั้งความหา ความกาว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมสร้างขึ้นมานั้น คือความชอบของผมทั้งหมดเลย โดยเฉพาะการพากย์เสียงของผมนั่นเอง ที่ผมได้ลองทำและชื่นชอบไปกับมัน ไปละและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมจะขาดไม่ได้เลยก็คือ การมี passion ยังไงล่ะ ไว้เจอกัน